สวัสดีค่ะ I dag vi skal til, hva det heter, pappa?
Trollholmsund.
Trollhamsund?
Trollholmsund.
Trollholmsund. <laughs> จะไปดู ทรอลเหรอนะคะ
Vi skal se på trollet.
อืม
Pi.
ไหนไม่ใช่ผี
Pi.
ไหน
Pi betyr stein.
จะไปดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะว่า เขามีความเชื่อกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะตอนนี้มัน รถมันก็ขับแบบ อ๋อสั่นมากเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ อากาศ บวก11องศาค่ะตอนนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยยังสว่างอยู่เลยนะคะ มีบ้านพักตากอากาศขายเยอะเลยค่ะที่เนี่ย มีเงินอยากซื้อเอาไว้อยู่ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะทุกคนทางไปมันก็จะประมาณนี้นะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ พี่แฟรงค์อธิบายให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงตรงนี้มันจะเป็นที่จอดรถนะคะเราต้องจอดรถไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เดินขึ้นไปตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะประวัติของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ ก็มันเป็นภาษานอร์เวย์หมดนะคะเนี่ยเป็นภาษานอร์เวย์เนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ที่เราจะไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ก็คืออย่างนี้นะคะ นี่ อันเนี้ยตรงเนี้ย เขามาจากตรงนี้นะคะเนี่ยจากตรงเนี้ยแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ แล้วก็พี่แฟรงค์บอกว่า ในความเชื่อของคนฝรั่งที่เนี่ยเขาบอกว่า มันมาต้องเขามันเหมือนกับมันผ่านมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นทะเลนะคะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เขาก็แบบว่าเหมือนกับมันลอยมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนเช้า แล้วก็ พระอาทิตย์เขากำลัง เหมือนกับส่องแสงอะแล้วเขาก็กลายเป็นหินไปเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ แถวนี้ก็จะแบบว่ามันเป็นทะเลเนาะมันก็จะแบบหนาวๆหน่อยๆนึงนะคะ หนาวหน่อยนะคะ น้ำไหล2 ปีแล้วค่ะจอยไม่ได้มาตรงเนี้ย ครั้งสุดท้ายที่จอยมาคือมาตอนกับ น้องปุ้มนะคะ กับพี่ขวัญกับน้องโซเฟียกับ คุณลุงนะคะตอนนั้นอะ2 ปีที่แล้วเนาะ นั่นแหละนี่ก็ มาอีกรอบหนึ่งนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะที่เนี้ย มาแถวเนี้ย ก็จะเหม็นกลิ่น ขี้ ศพเชือกสุปะ <laughs> ขี้แกะขี้แพะนะคะแถวนี้นะคะธรรมชาติดีมากอากาศก็ดีนะคะ พาน้องแจ็คกี้มาเดินด้วย เดี๋ยวเราไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกนะคะ คนก็จะออกเรือไปตรงนู้นนะคะ วิวดีมากค่ะทุกคนวิวหลักล้านเลยนะคะแถวเนี้ย โอ้ย ป๊าป๊า พี่แฟรงก์กับแจ็คกี้เดินเร็วมาก น้ำทะเลไม่ค่อยขึ้นนะคะวันนี้น้ำทะเลลง เอาน้ำมาด้วยนะคะเอาน้ำมาไว้กินด้วย หลังเลิกงานนะคะตอนนี้เวลา ตอนจอยถ่ายคลิปเนี่ย ทุ่มครึ่งแล้วนะคะตอนเนี้ย ทุ่มครึ่งแล้วนะคะนอร์เวย์ยังไม่มืดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะได้เห็น พระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วนะคะ เราใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว บรรยากาศ อยากให้ทุกคนเห็นด้วยตาเปล่าจังเลยค่ะ จอยถ่ายคลิปจอยอาจจะแบบว่า ไม่เก่งในการ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ต้องขออภัยถ้าเกิดจอย อธิบายหรือว่า เขาเรียกอะไรอะ บรรยาย เกี่ยวกับเรื่อง ที่ตรงเนี้ยให้ฟังไม่เข้าใจก็ จะต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แถวนี้ ขี้แพะขี้กวาง เต็มไปหมดเลยนะคะต้องเดินระวัง เดี๋ยวเหยียบ นี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ บริเวณรอบๆนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว จอยมองตรงนี้ลงไปอ่ะ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าสีเขียวสีม่วงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยหินพวกเนี้ย ก็จะเป็นหินที่มาแบบธรรมชาติ ที่จอยจะให้ไปดูตรงเนี้ย มันเป็นที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นเองนะคะไม่ใช่คนสร้างขึ้นนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีประวัตินะคะมีประวัติอีกที่หนึ่งนะคะ ว่าเนี่ยเขา หินพวกนี้มันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่า for engelsk troll
Her.
เนี่ยค่ะมันเป็นเหมือน
Trolls på engelsk. Her.
มนุษย์หินนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายดูนะคะมันเป็นเนี่ย ถึงแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นไหม มองไปแบบจะสวยมาก Pappa står der med Jackie. Jackie! Ah, ja. Ah, så fin. เนี่ย นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ ว้าโอเค เนี่ยแถวนี้นะคะนู่นตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่ ให้นักท่องเที่ยวนั่งพักนั่งกินน้ำนั่งอะไรกันนะคะเนี่ยแถวเนี้ย ห่างจากที่บ้านที่จอยอยู่ประมาณ30กิโลนะคะตรงเนี้ย ห่างจากที่บ้านจอยอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะไม่อินเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเขาชอบแบบ เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมันเป็นยังไงก็หลายๆคนก็อาจจะชอบนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นหิน เดินไปแล้วก็จะเป็นทะเลนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเจ้าจะไปศึกษารายละเอียดอีกรอบนึงนะคะว่า หินอันเนี้ย มันมาได้ยังไงนะคะ อันนี้มันมาอยู่ตรงเนี้ยมันตั้งอยู่ตรงเนี้ยเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะที่เขาบอกอะเนาะ เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ อาจจะนานกว่านั้นนะคะเพราะว่าจอยก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากเนาะ เนี่ยถ้าเกิดจอยถาม ถ้าเกิดจอยแบบ เข้าใจถามคนที่แบบว่าเขา คนที่เขาอายุแก่ๆเยอะๆแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้เรื่องพวกนี้เยอะนะคะ แฟนจอยเขาก็รู้อยู่ แต่ว่าเวลานางอธิบายนางก็จะอธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นางก็จะอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พอๆกันกับจอยนี่แหละค่ะ จอยก็จะอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจอยจะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็ถ่าย มาอีกทางนี้ให้ดูนะคะดูดิ ป๊าป๊า ทางลงตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแต่หินนะคะแถวเนี้ย นี่ เนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือน พอหินมันลอยมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เขาก็จะเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบ สัตว์น้ำต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะดูดิ เนี่ย ถ้าเกิดใครแบบ โอ้ แจ็คกี้แจ็คกี้ stå med pappa แจ็คกี้ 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 se på mamma. Ja, så fin. นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมันจะเป็นหินก็จะเป็นเหมือนรูป เหมือนรูปแกะสลักเหมือนรูปตัวอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนรูป
Ja, kan du
ม้าน้ำหรืออะไรสักอย่างนะคะดูดิ
Mm.
<laughs> โหน้ำใสมาก น้ำใสมากค่ะทุกคนดูดิ น้ำใสมาก ดู น้ำทะเลแบบว่า น้ำใสมาก โอเคนะคะเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ